วันนี้ผมจะมารีวิวการใช้ซิม dtac นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ สีฟ้าๆนะ <laughs> ซิม dtac เนี่ยก็สามารถใช้รหัสการสมัครเน็ตนะครับ รหัสเน็ตเนี่ยที่สมัครของ True เนี่ยมาสมัครเข้าซิม dtac ได้เช่นกันนะครับ และมันก็มีหลายตัวหลายรหัสเลยนะครับที่เป็นของ True เนี่ยซึ่งสามารถใช้ซิม dtac สมัครได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะลองมาจัดความเร็ว 20 เมกะบิต 100 กิกะไบต์กันดีกว่านะครับซึ่งเป็นความเร็วที่หลายๆคนชอบนะ แล้วก็ปริมาณเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ วันนี้ลองมาซิม dtac ดูบ้างดีกว่าว่ามันเป็นยังไง SMS ของเขาหน้าตาจะเหมือนของ True หรือไม่นะครับอ่ะไปลองกันเลยนะครับ ไปเลยโอเค ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันก่อนนะครับ ว่าผมใช้ซิม dtac จริงๆนะครับ เห็นไหมนี่ dtac นะครับ และตอนนี้ก็เวลาบ่ายโมง 35นะครับ ของวันที่ 24 กันยานะครับ 2568 นะ หรือว่า 2025 นะครับ และตอนนี้ผมก็ทำการเติมเงินเข้าซิมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ 300 บาทนะเดี๋ยวเช็คยอดให้ทุกคนได้เห็นกันก่อนนะ นี่ครับ ผมก็จะมียอดเงินคงเหลืออยู่ 302 บาทนะครับแพ็กเกจตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจที่รวมค่าภาษีแล้วนะครับ ใช้รหัส True ได้เลยนะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 1422 สี่เหลี่ยมนะครับ นี่เห็นไหม ฟึบนี่ผมก็จะเซฟเอาไว้ด้วยนะครับว่า dtac สมัครได้นะครับ 20 เมก 100 กิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตา SMS กันดีกว่านะครับ ว่าของ dtac เนี่ยหน้าตา SMS จะเหมือนของ True หรือเปล่านะครับ ที่หลายๆคนเคยสมัครกันนะอ่ะกดเลยนะครับเจอระบบกำลังดำเนินการนะครับ รอรับ SMS นะ ผมก็จะรอ SMS ครับ ดูซิว่าใช้ได้ชัวร์ 100% หรือไม่นะครับลองมาดูกันครับนานจังเลย <laughs> นานจังเลยนะครับ นานมากเลยอ้าวมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วนี่นี่นะครับจึ๊บจิ้มเข้าไปเลยนะครับ ดูซิว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับไหนดูซิอันนี้นะครับเริ่มใช้เน็ตไม่อั้น 20 เมกะบิตนะครับ ใช้ได้ 100 กิกะไบต์จากนั้นใช้ต่อเนื่องที่ความเร็ว 1 เมกะบิตนะครับ แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย 100 นาที และโทรไปพม่าและกัมพูชาฟรีนะครับ ผ่านรหัสตัวนี้นะ 20 นาที ราคา 300 บาท 30 วันรวมแวตแล้ว และจะต่ออายุอัตโนมัติจนกว่าจะหมดอายุหรือยกเลิกนะครับนี่ก็ SMS ของเขาใกล้เคียงของ True เลยนะครับ ใกล้เคียงของ True มากๆนะ ก็เช็ควันหมดอายุแล้วก็พิเศษสำหรับลูกค้าTrue dtac นะครับคูปองเต่าบินอเมริกาโน่เย็น1แก้วก็จะเป็น SMS พิเศษรหัสพิเศษที่จะซื้อเต่าบินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเช็คยอดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันก่อนนะ1ดอกจัน101นะครับ สี่เหลี่ยมนะอันนี้ของ dtac นะครับก็จะเป็นการเช็คยอดเงินนะครับดูสิยอดเงินคงเหลือ2บาทครับเห็นไหมไม่มีภาษีเลยนะครับ100กิกนี่ก็สบายๆนะครับ YouTube TikTok อะไรอย่างเงี้ยก็ลื่นๆเลยนะครับสบายเลยนะ นี่ สบายเลยนะครับก็จะดูอะไรจะคอนเทนต์อะไรค้นหาข้อมูลอะไรก็สุดแล้วแต่เลยนะครับก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยใช้ซิม บางซิมนะครับมันจะแถมไอ้พวก Facebook ฟรีอะไรมานี้นะครับ Facebook เนี่ยมันก็จะเร็ว4เมกะบิตนะครับมันจะไม่ใช่ความเร็ว20เมกะบิตนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมยินดีด้วยค่ะคุณเติมเงินสะสมครบ150บาทแล้วคุณได้สิทธิ์เล่นเน็ตไม่อั้นนะครับเฉพาะแอป Facebook IG Line Messenger X นะครับนาน30วันก็คือถ้าเราเล่น Facebook เล่น Line เล่น Messenger อะไรพวกนี้มันก็จะเร็ว4เมกะบิตนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะงงๆนะเอ๊ะ20เมกเล่นเฟซเล่น Line ทำไมมันช้าๆวะก็เพราะว่ามันเร็วแค่4เมกเพราะว่ามันมีของแถมมาถ้าใช้ซิม Happynet นะครับก็จะช่วยให้เราประหยัดเน็ตมากขึ้นนั่นเองนะครับมันจะไม่รบกวน100กิกที่เรามีนั่นเองนะครับ นี่แล้วเขาก็จะให้ เน็ตเต็ม speed มาให้ด้วยนะครับนี่พิเศษคุณได้รับเน็ตเต็ม speed 1กิกนะครับนาน1วันนะแล้วเขายังให้สิทธิ์ในการดูแอป True ID ฟรี30วันด้วยนะครับก็ให้กดลิงก์นี้นะครับเพื่อเชื่อมโยงไปที่บัญชี True ID นั่นเองนะครับคุณผู้ชมถ้ามีซิม dtac ก็โหลด True ID ไว้ด้วยนะครับเพราะมันจะเชื่อมโยงกันนะ นะก็จะไปรับสิทธิ์ดู True ดูหนังฟังเพลงครับดูหนังผ่านแอป True ID นั่นเองนะก็ ซิม dtac สมัครได้นะครับจริงๆแล้วมันก็มีหลายเลขรหัสนะครับที่เป็นรหัสของ True เนี่ยแต่ว่าเอามาสมัครของซิม dtac ก็สามารถสมัครใช้งานได้นะครับมันมีหลายแพ็กเกจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าแพ็กเกจที่โดดเด่นที่สุดอ่ะมันก็จะคือ20เมกะบิตครับดอกจัน900ดอกจัน1422สี่เหลี่ยมเนี่ยอันนี้โดดเด่นสุดๆแล้วครับและอีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า300บาทมันแบบมันยังแพงไปใช่ไหมครับมันแพงไปเงินไม่พออะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมจัดอีกตัวหนึ่งก็ได้นั่นก็คือรหัสนี้นะครับดอกจัน900ดอกจัน8536สี่เหลี่ยมนะครับ8536ก็จะเป็นความเร็ว20เมกะบิตใช้ได้60กิกเหมือนกันครับ60กิกเหมือนกันเลยใช้ได้เหมือนกันครับแล้วก็จะต่ออายุอัตโนมัติทุกๆเดือนไป ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าโทรฟรี 100 นาทีเหมือนกันทุกอย่างครับเหมือนกันทุกอย่างต่างแค่เน็ตนั่นเองนะครับกับราคาแค่ 250 บาทรวมภาษีเช่นกันนะครับก็ถ้าใครนึกไม่ออกว่าจะเฮ้ยเรามีซิม dtac แต่ไม่รู้จะสมัครแพ็กเกจโปรเสริมอะไรดี ก็แนะนำเป็น 2 ตัวนี้ก็ได้นะครับ ปริมาณค่อนข้างจะเยอะนะปริมาณค่อนข้างจะเยอะและราคาก็ rate นี้แหละครับ ราคามันปัจจุบันมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ไปเอาถูกกว่านี้ความเร็วมันก็ไม่ได้ถึง 20 นะ ความเร็วมันได้ไม่ถึง 20 นะครับของ dtac เนี่ยข้อดีของแพ็กเกจนี้ก็คือว่ามันยังสามารถใช้งานได้ 1 เมกะบิตนะครับ เวลาเราใช้หมดเนี่ย 1 เมกะบิตก็เพียงพอที่จะใช้งานทั่วๆไปนะครับโซเชียลแชทอะไรต่างๆนานาแล้วก็เปิดวิดีโอก็ยังไหวอยู่นะ1 เมกะบิตนะครับ ก็ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ถ้าใครมีซิม dtac ก็ลองดูก็แล้วกันนะ ถ้าไม่รู้จะหาแพ็กเกจไหนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอตอนต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกร เรืองแสงด้วยนะครับสวัสดีจ้ะบ๊ายบาย กิ้วกิ้ว